I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
อายลิ้งค์ วิชั่น นะครับวันนี้มีความยินดีอย่างมากนะครับที่มาจัดงานแว่นตาที่ร้าน Optic Square นะครับวัตถุประสงค์ของวันนี้คือการเปิดตัวแว่นตายี่ห้อนะครับ Givenchy นะครับแบรนด์แฟชั่นระดับหรูจากฝรั่งเศสนะครับ Givenchy ครั้งนี้เรามาเปิดที่ Optic Square เป็นหมายดีเพราะว่าเป็น Givenchy ครั้งแรกที่มีการเปลี่ยนภาพลักษณ์แว่นตาใหม่นะครับโดยที่บริษัทที่เป็นเจ้าของแบรนด์หลุยส์วิตตองโมเอเนซี่เนี่ยได้ดึงแว่นตาได้ดึงแบรนด์ Givenchy กลับมาในมือของเขานะครับแล้วก็ผลิตเองออกแบบเองนะครับแล้วก็จับมือกับบริษัท อายลิ้งค์ วิชั่น นะครับในการเปิดตัวแบรนด์ Givenchy นะครับแว่นตาครั้งแรกนะครับที่ประเทศไทยนะครับที่ร้าน Optic Square แห่งนี้ครับ
เราเห็นว่าทาง iLink เองได้เป็นเอ่อเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่สามารถนำแว่นตา Givenchy มาขายในประเทศไทยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่า Givenchy ครั้งนี้เนี่ยเป็น Givenchy ที่จัดผลิตและจัดจำหน่ายบริษัท Thélios ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ แอล วี เอ็ม เอช หรือ Louis Vuitton Moet Hennessy นะครับเจ้าของบริษัทแฟชั่นระดับโลกที่เรารู้จักกันดีนะครับซึ่งเขามีแบรนด์แฟชั่นต่างๆภายใต้ในมือนอกเหนือจาก Louis Vuitton แล้วก็มีพวก Dior Givenchy Kenzo นะครับปีนี้เป็นปีแรกที่ Givenchy เนี่ยกลับมาอยู่ในมือของ แอล วี เอ็ม เอช เขาก็ได้ได้เลือกบริษัท อายลิ้งค์ วิชั่น นะครับซึ่งมีประสบการณ์ทางด้านการจัดจำหน่ายแว่นตาแบรนด์ในระดับโลกนะครับเป็นการจัดจำหน่ายกับ Givenchy เขาของในประเทศไทยเป็นผู้เดียวเท่านั้นนะครับเราก็ได้เลือกร้าน Optic Square สาขาเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวแห่งนี้นะครับเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของ Givenchy ของคอลเลคชันครั้งนี้เพราะว่าเนื่องจากทางร้าน Optic Square เองเนี่ยสาขาแห่งนี้ก็มีการเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่นะครับดูเด่นมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นครับ
ความพิเศษของคอลเลคชันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อย่างที่เกิดไปนะครับความพิเศษอย่างแรกเลยเนี่ยเป็นคอลเลคชันที่ทางหลุยส์วิตตองเขาผลิตเองออกแบบเองนะครับพิเศษที่สองคือว่าเขามีดีไซเนอร์ creative director คนใหม่ชื่อแมทธิววิลเลียมสันซึ่งคนนี้เนี่ยทำให้แว่นตา Givenchy เนี่ยนะครับมีความเป็นแฟชั่นนะครับมีความเป็นขยายฐานลูกค้าได้มากขึ้นนะครับดูความเป็นอายุนะครับต่ำขึ้นนะครับตั้งแต่ยี่สิบกว่าก็สามารถเลือกใส่ได้แล้วครับแล้วก็ความสำคัญอันนึงคือว่าคอลเลคชันแรกที่อยู่ภายใต้ของ แอล วี เอ็ม เอช เนี่ย fitting ต่างๆเนี่ยเขาทำเพื่อคนเอเชียโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมี Asian fit เยอะมากสำหรับคนชาวเอเชียหรือคนไทยด้วยกัน
แล้วสำหรับเมย์ล่ะคะสายแฟร์พอได้มาชมคอลเลกชันล่าสุดแล้วเป็นไงบ้างคะ
ชอบค่ะ เมื่อกี้ก็ไปดูแว่นมาหลายอันเลย ก็จริงๆแล้วตอนนี้เมย์จะชอบที่มันเป็นก้านพลาสติกทั้งอันเพราะเมย์รู้สึกมันดูวัยรุ่นดีแล้วก็ชอบสีที่เป็นเรียบๆอาจจะเป็นสีชมพูทั้งอันดำทั้งอันขาวทั้งอันอะไรอย่างเงี้ยก้านเหล็กๆอาจจะแบบเอาไปแล้วตอนนี้ก็จะเป็นมาเป็นแนวแบบก้านพลาสติกก็ก็รู้สึกว่าเออใส่แล้วดูวัยรุ่นดีดูสดใสดีอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเมย์เองเมย์เทคนิคมีเทคนิคในการเลือกแว่นยังไงบ้างให้เข้ากับรูปหน้าของเราอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆก็เลยไม่ค่อยติดว่าแบบเอ้ยอันนี้ไม่เข้ากับเราคือต่อให้ใครบอกไม่เข้าเราก็จะยังจะใส่แล้วก็จะแต่งตัวให้มันเข้าให้ได้ฉะนั้นก็เลยอยากให้ทุกคนนะลองกล้าเปลี่ยนตัวเองดูเพราะว่าจริงๆแฟชั่นเดี๋ยวนี้มันมันมันเปิดกว้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเราอย่ายึดติดอะไรเดิมๆมันจะดูเชยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ถ้าไม่มั่นใจก็มาที่ร้านก็ได้เพราะว่ามีคนแนะนำแล้วมีแว่นให้เลือกหลายอันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้มีการนำคอลเลกชันเข้ามาใหม่ทางร้านมีการจัดโปรโมชั่นยังไงบ้างคะ
โปรโมชั่นวันนี้นะคะก็อย่างที่ทราบนะคะของตัว Givenchy ค่ะ ตอนนี้ก็ครบทุกแบบทุกสไตล์อยู่ที่นี่นะคะ โปรโมชั่นก็ซื้อนะคะ ก็ได้รับเลนส์อ่านหนังสือนะคะมูลค่า สามพัน บาทฟรีนะคะ แล้วก็ต่อที่สองหรือว่าเลือกรับเลนส์ progressive ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะในวันนี้แล้วก็ร่วมลุ้นรับเอ่อลิปสติกนะคะหนึ่งแท่งฟรีค่ะ
อยากให้คุณประพันธ์ช่วยเชิญชวนหน่อยค่ะสำหรับใครที่สนใจให้มาดูคอลเลกชันที่นี่ค่ะ
ก็ คอลเลกชันของ Givenchy ครั้งแรกที่เปิดตัวที่ประเทศไทยครั้งแรกในวันนี้เนี่ยอยากให้ทุกท่านนะครับ ถึงผู้บริโภคด้วยนะครับว่าโอกาสอันเดียวเท่านั้นนะครับที่คุณจะได้ชมทุกสีทุกรุ่นนะครับของคอลเลกชันครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่สาขาอยู่ที่ Optic Square สาขาเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว ที่อื่นอาจจะมีขายนะครับแต่ที่นี่เท่านั้นที่มีครบทุกสีทุกรุ่นโอเคนะครับท่านห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันเป็นคอลเลกชันใหม่ของ Givenchy ที่อยู่ภายใต้ของบริษัท แอล วี เอ็ม เอช โดยเฉพาะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าเขาเนี่ยจะ fast fashion forward อันที่สองคือว่าได้ความเป็น fitting เอเชียมากขึ้นนะครับเมื่อกี้คุณนนเมย์ได้เดี่ยวมาดูเนี่ยนะครับแป้นจมูกเข้าสู่เพื่อคนเอเชียโดยเฉพาะนะครับอีกครั้งนึงก็คือว่าสามารถลองทุกสีทุกรุ่นได้ที่ร้านนี้เท่านั้นณช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้